ว่าสามารถสร้างรายได้จากช่องได้ที่ YouTube ที่เราขึ้นไลฟ์สดเนี่ยโอเค ขอบคุณค่ะพี่อ้าย ไม่ต้องลบคอมเมนต์ก็ได้นะยานิสา พิมพ์ผิดก็พิมพ์มาเลยแล้วอ่านถูก <laughs> แล้วก็อ่านถูก สวัสดีค่ะป้าตู่จากคุณประเดชนะคะ คุณแบงค์สวัสดีค่ะจากป้าตู่นะคะเลิฟ19เจ้าบ้านขอบคุณคุณชายค่ะขอบคุณคุณมณีชายนะคะ เลิฟ19แล้วหัวใจกอดๆจากถังทองขอบคุณค่ะ สวัสดีคุณพเดชจากคุณมณีฉายนะคะมิลีก็สวัสดีทุกบ้านจ้าจากมิลีนะคะ มิลีก็น่าจะทำธุระอยู่เนาะ แอดมณีฉายบ๊ายบายกาแฟดอกไม้สู้ๆจากพี่อ้ายนะคะมิลีก็โบกมือทักทายทุกคนนะคะยิ้มยิ้มปิ้วปิ้วนะคะ พี่ๆแต่ในช่องใจดีกันทุกคนใช่ ใจดีทุกคนนะคะเราไม่รู้อะไรเราก็ถามเลยเนาะ เราถามได้สวัสดีค่ะคุณเล่จากคุณชายนะคะพี่วีพาน้องทำช่องสีฟ้าสำเร็จ แล้วก็หนีมา <laughs> ช่องแดง <laughs> น้อยของพี่มันไม่ขึ้นอะไรเลยไงมันไม่ขึ้นเลย มันไม่ขึ้นอะไรเลยไง มีแต่0 0พี่ก็เลยศูนย์พี่ก็เลยเป็นศูนย์ก็เลยหนีมา มีเลสบายดีจ้าจากสองเล่นะคะ สวัสดีค่ะคุณอ้ายรวยจากมณีฉายนะคะ น้องแบงค์สวัสดีป้าตู่ด้วยครับจากน้องแบงค์นะคะ ชวนหลายคนนะเนาะพี่น้อยพี่ชวนหลายคนนะเข้ามา แต่เขาไม่มากับพี่นะบางคนก็บอกว่าทำแล้วมันงงๆก็เลยไม่เข้าเลยบอกว่าเข้ามาพี่ๆเพื่อนๆเขาแนะนำดีจะตายให้เข้ามาก็ไม่เข้า ขนาดพี่ไม่รู้พี่ยังโดดเข้ามาเลย เขามีอะไรให้ทำเราก็ทำไปเนาะมันลงได้ทั้งทางโน้นก็ลงทางนี้ก็ลงได้นะ สวัสดีคุณมณีฉายจากคุณประเดชนะคะสวัสดีค่ะน้องแบงค์จากพี่มณีฉายนะคะ แอดประเดชไหว้กาแฟดอกไม้สู้ๆจากพี่ไอ้นะคะพี่ไอ้รวยอยู่ก็ถามเลยครับเดี๋ยวพี่ไอ้รวยจะไปแว้นบ้านสาวๆ <laughs> ต้องพยายามถามพี่ไอ้รวยไว้กันพี่ไอ้รวยไปแว้น สองเล่ เดี๋ยวสองเล่ก็จะซ้อนท้ายกันไปสวัสดีค่ะคุณมณีฉายจากพี่ตู่นะคะคุณแนนมาตาม <laughs> คุณแนนเข้ามาก่อนพี่อ้ายอีกคุณแนนมาก่อนพี่อ้ายนะ พี่อ้ายมาตามคุณแนนหรือคุณแนนมาตามพี่อ้ายเอาดีๆสองเล่ สวัสดีค่ะคุณอ้ายรวย จากคุณชายนะคะ เจ้ามอสาหัวเรากากากเดี๋ยวได้ตกชั้นนะเดี๋ยวได้ตกชั้นนะพี่อ้ายบอกนะคะ สวัสดีค่ะพี่อ้ายรวยชาแนลจากคุณพเดชนะคะสองเล่ก็หัวเรากากากมาสวัสดีค่ะพี่ตู้จาก คุณชายนะคะ หัวใจกอดๆทักทายแล้วก็โลกอินเทอร์เน็ตจากมิลีนะคะ คนลึกลับก็ส่งกอดๆมาให้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณมิลีจากคุณชายนะคะ ส่ง mini heart มาให้ด้วยน้องแบงค์สวัสดีคุณพี่มณีชายครับจากน้องแบงค์นะคะ สวัสดีค่ะคุณเมฆจาก คุณชายนะคะซองเล่ สาวยังอยู่พี่อ้ายไหลยังไม่ไปไหนหรอกนี่พี่ตู่แยบมาแล้วนะคะ คุณโอก็ส่งกอดๆมาให้ขอบคุณค่ะ เลิฟๆจากดงทองนะคะสวัสดีพี่มณีชายจากดงทองนะคะ คนลึกลับก็ให้หัวใจบวกๆมาขอบคุณนะคะ mini heart มาด้วยขอบคุณค่ะ สวัสดีดงทองป้ามจากพี่เก๋นะคะหัวใจกอดๆจากพี่เก๋นะคะ ตึงแม่ใคร love ๆนะ ทักทาย กาแฟยิ้มสู้ๆจาก พี่อ้ายนะคะโอ้ยสวัสดีพวงมาลัยงามๆจากน้องนินนะคะ ขอบคุณน้องนินนะคะดงทองให้พวงมาลัยมาขอบคุณนะคะพวงมาลัยหอมชื่นใจพวงมาลัยหอมชื่นใจพวงมาลัยหอมชื่นใจ <laughs> จากน้องนินนะคะขอบคุณนะน้องนิน support ทุกอย่างเลยขอบคุณมากมายค่ะ หัวใจกอดๆจากพี่เก๋ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคน ทุกคนรวมในห้องนะคะจากดงทองนะคะหัวใจกอดๆจากพี่เก๋ขอบคุณค่ะ ฮักพี่อ้ายฮักพี่อ้ายตลอดค่ะจากน้องนินนะคะแอดประตูทำดี ทำรู้ดีนะหัวเราะกากๆจากพี่อ้ายนะคะ ดงทองก็กอดกอดมาขอบคุณค่ะสู้ๆขอบคุณค่ะดงทอง หัวใจพลังบวกจากพี่อ้ายขอบคุณค่ะ คู่มั่นพี่อ้ายมาตามอีกคนละดงทองฟาร์ม <laughs> ดงทองฟาร์มทำตาโตตกใจนะคะเขามาตามกันแล้วเหรอ ไม่ได้มาตามกันเขามาส่งกำลังใจพี่วีสองเล่สองเล่ดงทองน้ำตาแตกเลยเห็นไหมนั่น ร้องไห้แล้วนั่นร้องไห้แล้วนั่นน้ำตาแตกเลย